คุณผู้ชมครับกลับมาดูเรื่องราวของเทคโนโลยีกันหน่อยครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ซึ่งล่าสุด AIS 5G นะครับร่วมกับ SCG และพันธมิตรนะครับในการพลิกโฉม วงการอุตสาหกรรมพัฒนาระบบขนส่งแบบไร้คนขับนะครับสั่งการรถยนต์ไฟฟ้าผ่านเครือข่ายอัจฉริยะ 5G นะครับบนพื้นที่อุตสาหกรรม SCG แห่งแรกในไทยครับโดยในปัจจุบันทุกอุตสาหกรรมครับต่างเร่งทำ digital transformation นะครับในกระบวนการทำงาน เพื่อเสริมประสิทธิภาพและก็รับมือความท้าทายต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จก็คือ 5G ที่จะเข้ามาพลิกโฉมภาคอุตสาหกรรมนะครับให้ก้าวสู่เศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ครั้งนี้ครับ AIS แล้วก็ SCG พร้อมกับหัวเว่ยและก็ 2 พันธมิตรจากประเทศจีนนะครับก็คืออยู่ทงนะครับแล้วก็เวทุสครับที่เชี่ยวชาญเรื่อง EV และก็แพลตฟอร์มนะครับได้ร่วมกันวางแผนเส้นทางเดินรถครับในพื้นที่อุตสาหกรรม ร่วมกันพัฒนาระบบขนส่งด้วยยานยนต์พลังงานไฟฟ้าไร้คนขับผ่าน AIS 5G ครั้งแรกในประเทศไทย โดยจะเริ่มนำมาใช้นะครับในการบริหารเส้นทางการเดินรถขนส่งวัตถุดิบ ภายในพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรม SCG จังหวัดสระบุรี เพื่อขยายขีดความสามารถนะครับของระบบขนส่ง ในการวางแผนเส้นทางการขนส่งวัตถุดิบเชื่อมต่อระหว่างรถที่ใช้ในพื้นที่อุตสาหกรรมได้อย่างต่อเนื่องและก็รวดเร็ว เหมาะกับประเภทงานที่มีความเสี่ยงกับเจ้าหน้าที่ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับได้กว่าร้อยละ 35 ต่อปี เมื่อเทียบกับระบบเดิมด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญในอนาคตต่อไปด้วย
ค่ะ
กับการขนส่งแบบไร้คนขับนั่นเองนะฮะ
อา นะสุดยอดมากเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ